สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการพับธนบัตรนะคะ เราจะพับเป็นช่อดอกไม้นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าดอกแก้วกันทิมานะคะ ก็จะมีเกสร ตกแต่งด้วยเกสรนะคะ เราจะใช้แบงค์ร้อยนะคะ ส่วนใบเราจะใช้6ใบนะคะ วันนี้จะแนะนำแค่3ดอกนะคะ ก็คือแบงค์ร้อยแค่3ดอกนะคะ แบงค์20อันนี้จะใช้ถ้าเราเป็นช่อแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้ อันเนี้ยใช้5ดอกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือฟอลเทปนะคะ ถ้าเราจะเข้าเป็นช่อนะคะ แล้วก็ จะมีเขาเรียกว่าปืนกาวนะคะ อันนี้นะคะ ปืนกาว แล้วก็ กาวสองหน้า แล้วก็ใบไม้ ใบไม้ นะคะ โอเค เริ่มพับกันเลย แบงค์ร้อย เราก็ทบครึ่ง แล้วก็ทบอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทบอีกครั้ง แล้วก็คลี่ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ พอเราพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เราก็จะทบ เราก็จะพับ ลงมา พับลงมาแบบนี้นะคะ พยายามดูมุมมันให้ดีๆนะคะ เราทำทั้งสองด้านแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะคลี่ ตรงกลาง พับลงมา ให้สองด้านนะคะมันมา ใกล้ชิดกันนะคะมันมาชิดๆกันเลย จับไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เราก็จะพับตรงปีกมันตรงนี้นะคะพับเข้านะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะคะ พับด้านนี้ ผ่าต่อไปก็ พับฝั่งขวา ถ้าสังเกตดีๆนะคะมันจะอยู่กึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำด้านหลังต่อ ก็พับด้านหลังเข้าต่อนะคะ เราพับแบงค์ เราพับธนบัตรแล้วนะคะเราสามารถจัดมาเป็นพวกกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็นกระเช้าของขวัญกระเช้าอวยพรอะไรเงี้ย ค่ะเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง เหมือนกันหมดเลย ค่ะต่อไปเราก็พับขึ้น พับขึ้น ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลี่ออกนะคะแล้วก็ ปล่อยตรงนี้นะคะ ตรงที่เมื่อกี้ที่เราพับเข้านะคะเราก็เอาออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับ ครึ่งนะคะก็คือครึ่งตรงนี้นะคะ ครึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงรอยพับตรงนี้นะคะ เราก็จะให้มันไปอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับเข้า ค่ะ ก็คือเราพับเข้าแล้วเราก็เอาสกอตเทปนะคะ คือเราเอากาวสองเราเอา เทปกาวสองหน้าเนี่ย เอาสองหน้ามาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงออก แล้วก็พับทบกลับมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือจะเป็นครึ่งหนึ่งหรือว่ากึ่งกลางนะคะต่อไป เราก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านนี้ ด้านนี้เราก็จะคลี่ออกเหมือนกัน คลี่ออกเหมือนกันนะคะ พอเราออกมาแล้ว เราก็ ดันเข้า ดันเข้า แล้วก็ให้ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ มันมาอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านเมื่อกี้ที่เราพับนะคะ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนกับด้านเมื่อกี้อีกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็พับเข้า ได้แล้ว ต่อไปอันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือจริงๆเราต้องทำทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 นะคะ เราทำเสร็จไปแล้ว2นะคะ เราทำเสร็จไปแล้ว2 อันนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคลี่ออกนะคะ แล้วก็ตรงกึ่งกลางนะคะ เราก็จับตรงกึ่งกลางมันไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้า ขยับเข้า แล้วก็ให้ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ มันไป อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ มันก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เริ่มทำไป ทั้งหมดเลยนะคะ สุดท้าย ก็ทำเหมือนกัน ดันเข้า เสร็จเรียบร้อย ค่ะ ต่อไปนะคะ คือบางคนก็ใช้พู่กันนะคะ แต่พอดีจูนไม่มีเนาะ จูนก็เลยใช้ ไม้นิดนะคะ เบอร์7มาม้วน ม้วนออก ค่ะ พอเราม้วนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้น เราก็เอาเกสรมัน จูนจะใช้5เส้นนะคะ แล้วก็ทบครึ่ง แล้วก็เอาปืนกาว มายิง หรือใครที่จะใช้กาวสองหน้าก็ได้นะคะ จากนั้นก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้มันแห้ง ต่อไปนะคะเราก็เอาปืนกาวนะคะมายิง เอาไว้ ค่ะ จะทำช่อเดียวก็ได้ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ แล้วก็ ส่วน ก้าน แล้วก็ เราก็ใช้ฟอลลาเทปนะคะ ใช้ฟอลลาเทปนะคะมาพันไว้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ดอกนี้เขาเรียกว่าดอกแก้วกันทิมา จุ่มกาวนิดนึงนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ พัน พอเราพันเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้วันพ่อนะคะก็ลองเอาไปประดับดอก ลองเอาไปประดับเป็นกระเช้าดูนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ